สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันเรื่องต้นไม้ที่รัก ที่บ้านของเด็กๆ ปลูกต้นไม้กันไว้บ้างหรือเปล่าคะ และปลูกต้นอะไรกันไว้บ้างคะ วันนี้คุณครูจะมาบอกส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ก็จะมีลำต้น ใบ ดอก ผล แล้วก็รากนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ รากมีหน้าที่ดูดซึมน้ำและลำเลียงอาหารนะคะ ไปยังใบนะคะ แล้วก็ดอกผลนั่นเองค่ะ ซึ่งรากเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับส่วนประกอบของต้นไม้ ถ้าสมมุติว่ารากแห้งหรือไม่มีน้ำชุ่มเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนั้นตายได้นะคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยมี 3 ลักษณะนะคะ ที่สำคัญสำคัญเลยก็คือมีแบบพุ่ม มีไม้ยืนต้น แล้วก็ไม้ล้มลุกนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนิยมไม้ยืนต้นนะคะ เพราะสามารถอยู่ได้นานค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ ถ้าเราหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยและดูแลต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงามไวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยรดน้ำไม่ค่อยพรวนดินหรือไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเนี่ย ต้นไม้ของเราเนี่ยก็อาจจะตายได้นะคะ ซึ่งเด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์ต่อมนุษย์มากนะคะ ความเขียวของต้นไม้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสดใสนะคะ และต้นไม้เนี่ยเมื่อแตกกิ่งก้านสาขาและมีใบปกคลุมเยอะๆเนี่ยยังให้ร่มเงาด้วยนะคะ ต้นไม้เนี่ยเป็นออกซิเจนอย่างดีให้กับมนุษย์เลยค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ที่ไหนที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสดชื่นและเย็นสบายนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ บ้านเด็กๆที่ปลูกต้นไม้ก็อย่าลืมดูแลรักษาต้นไม้ของเด็กๆให้เจริญเติบโตกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเด็กๆอาจจะไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้นะคะ เพราะน้ำฝนเนี่ยน่าจะเพียงพอสำหรับต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ เวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอกเนี่ยอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทรายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ